สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คุณภาพชีวิตต่ำเตี้ย ติ๊กเจษฎาภรณ์โดน FC ปองสันติสุขกนกธีระ ด่าแรง หลังออกมาฟาด ปมทางเท้าสุดย่ำแย่ ทำเอาชาวทวิตเตอร์แห่รีทวิต และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว หลังจากที่เห็นพระเอกหนุ่ม ติ๊กเจษฎาภรณ์ ผลดี ออกมาเคลื่อนไหว ด้วยการทวิตข้อความพูดถึงเรื่องทางเท้าที่ไร้คุณภาพ ไม่มีมาตรฐาน ซึ่งนักแสดงหนุ่มก็ได้แชร์ภาพพร้อมกับเผยข้อความว่าเรารู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ ที่จะต้องคอยมาสอดส่อง เรียกร้องสิทธิพื้นฐานกับผู้ที่มีหน้าที่โดยตรง สวัสดิภาพที่ดีกับบรรยากาศที่ดี ย่อมน่าจะได้รับก่อนสิ่งใด ขอบคุณเจ้าของเพจนะครับ #ทางเท้า ฟุตบาทไทย โดยหลังจากที่ติ๊กเจษฎาภรณ์ได้เผยทวิตไปแล้วนั้น ก็ทำให้โพสต์ดังกล่าว มีคนพูดถึงมากในโลกออนไลน์ มีชาวเน็ตและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ วิพากษ์วิจารณ์สภาพความเป็นจริง อีกทั้งหลายๆคนที่เห็นด้วยนั้น ต่างก็บอกในเชิงว่ารู้สึกแย่กับคุณภาพชีวิตที่ต่ำเตี้ย รู้สึกได้ว่ากรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว คือคำโกหกคำโตของเมืองนี้ เดินแล้วยังเสี่ยงตาย ไม่รู้จะลงท่อวันไหน จะสะดุดหัวฟาดพื้นหรือเปล่า หรือจะโดนมอเตอร์ไซค์ชนไหม ทางเท้าไทยมีแต่ถอย มันสื่อว่าผู้มีอำนาจจัดการล้มเหลวที่สุด ปัญหาเริ่มจากพื้นฐานการศึกษาเลย และอื่นๆอีกมาก แต่ไม่วายกลับมีชาวเน็ตบางคนไม่พอใจนำเรื่องนี้ไปโพสต์ในกลุ่ม FC ปองสันติสุขกนกธีระ พร้อมเขียนข้อความว่านับวันผู้ชายคนนี้ยิ่งหมดราคาไปทุกวันทุกวัน ตอนพวกสามกีบออกมาทำลายทรัพย์สินสาธารณะไม่เห็นออกมาเห่า ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตในเพจดังกล่าว เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงเห็นด้วย พร้อมโจมตีวิพากษ์วิจารณ์นักแสดงหนุ่มอย่างหนัก แถมอย่างไล่ให้ติ๊กเจษฎาภรณ์กลับเข้าป่ากันเลยทีเดียว อาทิ ดาราสามกีบมันโง่ เสียดายความคิดไม่หล่อเท่าหน้าตา น่าจะเข้าป่าเหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก New TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ